สวัสดีคนดูที่หลงเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมนะก็ห่างหายไปนานเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟจีนนะครับก็จริงๆผมเนี่ยไปลงไนท์มาแล้วนะครับไม่ใช่แล้วผมอัดไปถึง อี พี ที่สี่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยผมพากแปลกๆหรืออะไรเงี้ยก็คือมันเป็นคลิปที่ผมกู้ไฟล์ที่มันเสียไปนะครับก็คือผมอัดคลิปเนี่ยแล้วอยู่ไฟล์ภาพมันเสียนะครับซึ่งมันมาแต่เสียงนะครับแล้วมันตัดไม่ได้นะผมก็ต้องไปอัดจอมาอีกทีนึงนะครับซึ่ง
没有，
มันใช้เวลานานมากๆนะเพราะว่าผมต้องคัดด้วยอะไรด้วยโอ้โหแล้วคือคลิปมันมีแบบเกือบยี่สิบกว่าเกมอ่ะทุกคนเออแล้วแบบผมต้องมานั่งคัดว่าผมจะเอาคลิปไหนบ้างอะไรยังไงบ้างแล้วต้องมาเรียงมาเลย
没人敢碰本年轻。那
โอ้ my god คือแบบทำเป็นวันตัดเป็นวันน่ะทุกคนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
右边一个左边
subscribe ให้กันด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมนะก็คลิปนี้เนี่ยจะมันสักแค่ไหนเนี่ยก็ไปชมกันเลยดีกว่านะครับผม
又是中间啊！
对，反正就是说
这这这这这这这，直接这边。
等等一下，呃，六十方向，
เบอร์สามมันหวดใครวะ
哪？
一个，兵，兵，
掉一个，掉一个。
这边吗？
对，掉，你给他抽死了。
เพื่อนมึงหวดใครวะเพื่อน
是个 T，
เพื่อนมาร์กละโอเค
好像是个T 还是啥？
他那个我打他。
ไม่รู้เหลี่ยมวะไหลขวาก่อนแล้วกัน
我打的那个是上面，我打的这个在抽。
ไม่รู้ตามเพื่อนไปก่อนนะทุกคน เพื่อนกูโดนลูด
我掉了 T 就是 T T，一品修离。
ตาย
我打死了，他是
抽抽抽抽抽抽，不是趴着吗？你都已经看到他趴着了呀。拉点拉点拉点，最贵的饭你拉点，你脸上过来了，他要拿 T，他要去拿我 T，应该是。
นี่ไงแล้วพี่สวนคมๆมานอนนมกาวไอ้เหี้ย
六六六抽死了，我打死的那个，你看是不是 T？
都让他兵吗？
我打死了这个。
这种长了个 C P 吗？那个 T 什么？
โอ้มันเป็นเซตรูดไนท์โดยเฉพาะเลยครับทุกคน
帮我带带把妹控。
帮我带妹控，我的妹控，我的妹控也给给叉一样，子弹带回来，全是六五一，我操！
เอา เฮ้ยเฮ้ย
我这里全是六月。
บร
哦哦哦哦哦，啊！
ไอ้เหี้ย
哎，你说话，我操！
แล้ว มึงดึงของกูไปหมดเลยเพื่อน ไอ้เหี้ยกูถามจริง
能带就整枪带回来了，好多东西。
โอ้ทุกคนครับ
对。
两个都他打的。
我我看一下啊，他淘汰好一个。
给你一百多万了，这是。
โคตรเหนื่อย
就是打成这样。
哎，
ก็ผมอาจจะพูดไม่เยอะนะครับทุกคนเพราะว่าผมไม่สบายนะ
我知道我知道，没有的话直接推龙脊山，然后去水坝
ตามนั้นนะครับทุกคน
就可以了。
对对对对，
ผมจะเมมซะส่วนใหญ่เพราะว่าแค่ผมใช้สมองเลยอุ๊ยเจอคน
嗯，有人吗？
掉一个，队友突袭，
嗯，什么成分？什么成分？
完了，
哎，这是暴雪吗？
พอแล้วทุกคนตรงนู้น
我操，怎么不下雪？
有 A 叉，有 A 叉，有 A 叉，这血，我操，
โอเคเดี๋ยวเราไปดูศพก่อนทุกคน
咱直接上，走吧走吧。
อ๋อคือเมื่อกี้
不是，不是有点远了。
คือเพื่อนพูดให้เราอ้อมขวาเว้ย
看有没有小傻瓜跟我们一样卡bug 了。
อ๋อ ที่เพื่อนมันพูดพูดแล้วมันนั่งรอผมคือมันรอแบบ รอไหลขวาไปเล่น โอเคโอเคเข้าใจละ เว้ย
哎，有有 T 有 T 有T，
มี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 ทุกคน
H 四消音的，
เนี่ยเพื่อนพูดแล้วเห็นปะ
哪？
脸上我脸上
เสียงอยู่ไกลเลยทางนู้นเลยสามสิบ
安全吗？
我脸上我脸上，
น่าจะอยู่กับเบอร์หนึ่งครับทุกคน
四几号？
一号啊，我来了，一号一号吗？
อ่าผมว่าชัด
对，是我，
แต่ไม่รู้ว่า thermal ไหม
就在我脸上。
啊？
ผมเห็นคนจีนเรียกทีวันทีวันอ่ะ ตอนนี้คือไนท์นะครับ อ่ะเผื่อใครไม่รู้เนาะ ถามว่าฟังออกไหมก็ไม่แต่ว่า พอฟังมันพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเอง
掉一个，掉一个，掉一个，尸体，尸体，
เนี่ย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 
六六六，
往后拉，尸体，尸体，掉一个，哇，你妈的，高玩，操，我加一丝血，高玩，
往右。
โอ้ย
高玩，高玩，我操，不是高玩就是大肘子，高玩一队，我能塞的，能塞的。
ไอ้เหี้ยถ้าผมพูดจีนได้เป็นอะไรดีมากเลยทุกคนผมขึ้นซับให้ด้วยนะ
啊，这真大肘子啊！ H 四要他打没空我也死了，我日，哦，他们都在傻逼，
จะโดนดักเหมือนตานะไหมเนี่ยไนท์สองตัวนั่งแอบอยู่ข้างในผมเลยจะเชื่อ
你撞撞了，
终于等
แต่ก็ไม่มีครั้งที่สองแน่นอนครับเพราะว่าเราเนตอย่างเดียวนะ
我就我就我就上上这个地，
เจ็บแล้วจำไว้
三个，这一
ไม่ใช่หรอกเซตสุดท้าย
这一队是三个，伐木场。
<laughs> เราลุ่มมารวยไม่ได้เลยนะเล่นเซตสุดท้ายเนี่ย
这就是听过。
ต้องเอาชัวร์แบบสุดๆทำยังไงก็ได้ให้ไม่ตายก็พอนะครับ
他那伐木场那个不可能拉进来。
ถึงจะไม่ได้อะไรมาก็ตาม แต่ผมหนาวมากเลย เพราะว่าผมไม่สบายนะทุกคน
嗯，这这是把一叉，
等会儿。
เราจะไม่วิ่งนำนะ
也有个，
เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าบ้านนะครับ
有个打个。
เฉยปิดพัดลมก็ร้อน เปิดพัดลมก็หนาวอะผมมาตอนเนี้ย คือไม่สบายอะแหละ เอาง่ายๆเลย
开过了，
林小燕，
包开过，
อุ้ย
看到了，
完了，
掉，
又撞了，
掉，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 打掉。
啊！掉一个队友，掉一个队友，掉一个队友，
还有一个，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 还有一个在打我，
来了我来了，标个点，标个点，我拉他，我拉他，标个点，标点，兄弟，
在西北三三三零，西北
妈的，刚看到就秒我。
เพื่อนตายว่ะคนดู
三三零，西北三三零，
แต่เพื่อนยิงคนตายไปตัวนึงแล้วนะ
你标点就好了，我你你说地方我不知道。
被抽红文，西北三三零，我我我指路过了呀，你先等我这儿。
对，你这山头，对面
ผมกลัวซ้ายนี่แหละ
西北三三零，
那个山头，对面那个山头。
三三零，就就在你脸上。
เชี่ย
我队友又掉了，我队友掉，
แม่งมีหนูดัก
哎我
还有个小。
还有把狙呢，还有把狙呢。
我抬到，我操！我在你们屁股后面，脑子。
ออกปั๊มดิโอ้ยปิง
抽，我直接抽死，我直接抽死一个。
还有个是吧？
直接抽他爆头，摆头，他不在，他摆头，他应该也是拉点，他应该也是拉点。
我拉啥子
他应该是往这边拉，他应该是往这边拉了。
一号呢？呃，在那个A B 那边。
？A B，对吧？
我来，
我来
等我做做做手术。
อุ้ยโดนตัวเอง
啊。
我来帮你，我来帮你，我这个可以可以拉。
你拉一下，你拉拉一下。我做手术，我直接被他打了个三分，他没抽死我。包被开了，他塞他队友
对红温了，
掉了吗？
那边，
对红温了，对红温了，A B 红温了。
เพื่อน เพื่อนบอกให้ผมเล่นฝั่งนี้ไว้
完蛋了，我还没拉到位，我看到他头了，
拉拉。
我这个出不到，惨！我操，被你子弹吓到有点严重。
อุ้ยผมไปกระโดดเฉยเลย
我有点头。
有两个。
我操！我后面也有，我后面也有，你妈！
ตาย ตายไอ้เหี้ยมาดิวะ
后面有有有个
掉
วู
掉，
้
包应该是在他
เหี้ยเที่ยงคืนกูนั่งแหกปาก
P P 在他的包里。
在抽我，我被抽倒了，我被抽倒了，
水坝，水坝，水坝！
救我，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 
我在下，我在下，
救我！二，来救我，二号，一把连续，救我，
我在下，我在下，
救我，
一个掉一个，
二号，
ไอ้เหี้ยชุบไม่ได้ว่ะเพื่อน
掉一个了，掉一个了。
来救我呀！
可以救了，可以救了，直接救，直接救就行了你。
你你你，来来，直接硬拉，硬拉！
不用封烟，兄弟，不用封，不用封，我这边能架住，
ชุบแม่งเลย ไอ้เหี้ยเพื่อนกูนิสัยดี
这边随便打的。
กูฟังไม่ออก
没听的呀，哥。
แต่เพื่อนตะโกนเหมือนว่าชุบกูชุบกูชุบกูอะไรเงี้ย <laughs> กูไม่รู้กูฟังรู้เรื่องไหมแต่ฟังจากน้ำเสียงละมันน่าจะบอกให้ชุบกู <laughs>
要
โทโมสามตัวนะทุกคนแต่ใส่แค่สองเอ้ยใส่แค่หนึ่งแล้วก็มันก็ถอดถอดทิ้งไปแล้วไม่ใช่ถอดทิ้งนี่ถอดใส่เซฟ
底下那个是我抽死的，A B
แล้วกูไหลตกเขาโอ้
什么？
A B。
เอบีอะไรอ่ะ
来帮我呀！我操！别我打的，你打的。
อยู่ล็อกแท็กเอาเพื่อนโอ้เพื่อนกูยิงได้โอ้แต่ไม่ได้ใส่ไหน
等会等会，我先拿下东西。
เอาแล้วข้างบนจะบอกนะเพื่อนยิงได้ไม่ใช่ดิอ๋อเพื่อนน่าจะบอกให้ผมมาเอาของปะ
没了没了没了。
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซิร์ฟหรือเติมเกม Arena Breakout ราคาถูกเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับ Wizzard Gaming บริการเติมเกมราคาถูกนะผมเซิร์ฟสี่ช่องเนี่ยเพียงเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะส่วนเซิร์ฟหกช่องเนี่ยสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ วี ไอ พี และ Battle Pass เนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาททั้งคู่เลยนะครับก็เร็วๆนี้เนี่ยซีซั่นแปดก็ใกล้จะมาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับไปเติม Battle Pass ล่วงหน้าซีซั่นแปดนะครับผมนะแถมฟรีถึง วี ไอ พี ถึงสี่เดือนเลยนะครับนะสำหรับร้าน Wizard นะครับผมใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
如何？
พี่ครับโหลดเซิร์ฟจีนยังไงเล่นเซิร์ฟจีนยังไงก็ผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผมไม่รู้เพราะของผมมันเป็นแท็บเล็ตจีนนะครับมันแบบ pre-order มาจากจีนนะครับผมไม่ได้ซื้อตอนที่มันขายแบบ global นะเพราะงั้นผมจะมีทุกอย่างที่เป็นของจีนหมดเลยนะครับผมเออแม้แต่ Google เนี่ยผมก็ต้องไปลงกว่าจะหาวิธีลงได้โคตรยากนะทุกคนแต่พอลงเป็นก็เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาแล้วก็เหมือนเป็นใช้แบบปกติแต่แค่ไม่แต่แค่มีแค่ภาษาอังกฤษอ่ะอุ้ยเกิดไหนครับเนี่ย
好，这点位，
เพื่อนเล่นย้อนเหมือนเดิมก็ตอนนี้ไม่ใช่ตาแรกนะครับที่ผมเล่นกับเพื่อนนะแต่ว่าเพื่อนเล่นดีมากๆนะครับก็ที่ผมประสบการณ์ที่เล่นมานะเท่าที่ผมดูๆคือคนจีนเขาจะเล่นสุดนะครับเล่น
往后面打吧，这边都会刷的。
thermal เขาจะไม่ได้แบบยิงแล้วออกหรือรีเหมือนคนไทยนะคือเขาจะหาไปเรื่อยๆนะครับทั้ง map มันเหมือนว่ามันการันตีว่าเจอ thermal แน่ๆครับอย่างน้อยๆเจอแน่ๆละแต่อยู่ที่ว่าเขาจะใส่ไม่ใส่แต่มันเจอร้อยเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งถามว่าผมจะไปเล่นแบบอื่นไหมจริงๆจริงๆอ่ะอันนี้ผมต้องเล่าให้ฟังนะทุกคน
คือจริงๆแล้วที่เหตุผลที่ไม่ได้เซิร์ฟจีนเพราะว่าเซิร์ฟไทยไม่มี Knight ให้ล่านะครับอืมมันไม่มี Knight ให้ผมแบบไปกดหนึ่งสี่ชน มีแต่หนูอ่ะผมก็เลยเลือกที่จะเอองั้นมานี่ดีกว่านะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอเหมือนเดิมนะครับขอสักสามร้อยไลค์เท่าเดิมแล้วกันนะครับใครอยากดูล่า Knight ต่อนะครับ
你到哪了？
เล่นกับตี้ เล่นกับตี้จีนอ่ะผมบอกเลยนะ
我们我们到酒店那边。
น้ำสักสิบกระปุกอ่ะเข็มแดงสักห้าเข็มอ่ะเพราะมันวิ่งทั้ง map นะครับแล้วก็วิ่งโยกไปฝั่งนี้แล้วก็โยกกลับมาแล้วก็สวนทาง
我住酒店了吧？
อุ้ยเพื่อนกูโดน เอ็ม หนึ่งลูด โอ้เพื่อนหลัง
后边，我后边后边幺幺零。
โดดดิเพื่อน
哎，你怎么又掉了？我你弄死！
เพื่อนกูกระโดดข้างหน้าเฉยเลยฮะโดนยิงข้างหลังนั่นน่ะ
就在山坡脚下一把幺
เฉยต้องรีเขื่อนเหรอเพื่อน
远点。
ไปต่อก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยเพื่อนตาย
我操！你要那些就说吧，个人就遇到一个人，
โอ้นี่มันเอ็ม
还是幺幺零高
หนึ่งไนท์ชัดๆคนดู
牛，你妈的屁！
เบอร์สามน่าจะเจอคนครับ
我操！我掉了，牛逼！这个冰，这个冰面滑的要死，我操你妈！
เหี้ยจักรปิงจักรปิงอะไรวะ
这个冰面，呃，
อ๋อเพื่อนกูตายกูรู้แล้ว
我我已经挪到眼球后面，他给我滑过来了。
กูรู้แล้วว่าอะไร จักรปิงจักรปิงอยู่ไอ้เหี้ย เพื่อนกูตายนี่เอง ผมว่ามันต้องไปล็อกศพเพื่อนด้วย เสียงมันหลุดไปอยู่ในหมู่บ้าน โอ้ยเอาอีกแกเพื่อนกู เพื่อนไม่เล่นเพื่อนไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น โอ้โหชิวจัดเพื่อนกูตายไอ้เบอร์หนึ่งตายแต่ชิวจัด กะจะประหยัดกระสุน สรุปเปลืองกว่าเดิม จริงด้วย ฮะ เอ็ม เค ยังอยู่ข้างในครับทุกคน อุ้ย โหย เชี่ย เชี่ยมันรู้ได้ไงวะทุกคน
A B A B，看一下我盒子开了没？
อันนี้น่าจะเป็นตัวในบ้านที่ยิงเพื่อนเราตายไปเนี่ยบ้านเราเนี่ย แล้วมันก็ไหลไปแล้ว
去搜一下他名字，他撤离没？他死了没？
เฮ้ยเจอเจอเจอทุกคน
背了个大包，打的 H 四。
ผมว่าแม่งมีกลิ่นแปลกๆมันช่ำแมปอ่ะคนดู มีศพตรงนี้ เออ มันต้องอย่างนี้เพื่อน มาดิวะ มันต้องคอมโบอย่างนี้ดิวะเพื่อน
Five minutes later.
ไม่ว่าจะติดจุดไม่ติดจุดอะคนจีนคือดักกันสุดหมดเลยอะ เขาก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ ทำไงอ่ะ อุ้ย โห ไอ้เหี้ยอ๋อ What the fuck ไอ้เหี้ย คนดู แล้วประเด็นคือเราได้ในไม่ถึงสามหัวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม เหมือนคลิปที่แล้วเลยเนาะเปิดมาตาแรกไอ้เชี่ย ได้ได้สามหัวแต่นั้นยิงได้สามหัวไงแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือยิงตัวเดียวแล้วได้สามหัวเลย อี พี แรกคือเอ้ย อี พี สองคือ คือเรายิง เรายิงสามตัวไงแต่ อี พี นี้คือเรายิงตัวเดียวแต่ได้สามหัวเลย โคตรโหดโคตรอันตราย สองล้านเจ็ดทุกคนอ่าอันนี้คือได้แต่ไนท์เนาะไม่ได้แบบว่าไม่ได้เก็บเซตไนท์อะไรเลยนะครับเซตหกเซตหกอะไรเงี้ยปืนไม่ได้แต่ก็ คุ้ม อุ๊ยเกิดหลังว่าคนดู ผมอยากให้มันเป็นไนท์ยุทธสี่คนนะผมบอกเลยมันแน่อันนี้มันไม่มีคนหนึ่งที่ไม่ใช่ไนท์ยุทธอะ บอสเกิดข้างใน อุ้ย เพื่อนกูหลับเลย ไนท์แน่ๆครับแต่เป็น เอ เอ็กซ์ ไนท์
前面山坡。
มุมเราแม่งไม่เห็น
应该是还有还有内控。
ซ้ายหนึ่งผมไม่รู้ว่าตายไหมแต่ผมคิดว่าตายลบสองคาหัวสองตัวเลยมาว่ะคนดูวัดใจจะรอดหรือจะล่วงรอดหรือล่วงไม่รู้ที่รู้กูมาดูศพนี้ก่อนเผื่อมันไม่ติดยุทธจะได้ใส่เซฟสวยผมว่าแล้วดีนะมาดูก่อนเขาอยู่ข้างบนเบอร์สองโคบอยู่สวยเพื่อนสวยเพื่อนนั่นแหละเขาเรียกว่าทำงานกันเป็นทีมเฮียผมว่านะไอ้หมอนี่ดึงไนท์ไปแล้วเว้ยน่าจะไปอยู่ในศพเพื่อนนะไนท์อ่ะจริงด้วยทุกคนโอ้
ก็เหตุผลที่ผมปา smoke เนี่ยคือผมปาเพื่อให้เขาใส่ Knight นะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ใส่ Knight เนี่ยก็คือเขาเสียเปรียบมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเล่น Knight เขาจะได้บังคับเหมือนเหมือนเป็นการบังคับให้เขาใส่นะฮะเออแล้วก็ผมมั่นใจนะครับว่าเป็นคนแน่ๆนะเพราะว่าผมปาระเบิดเช็คแล้วไม่มีเสียงพูดนะครับแต่ว่าวิ่งหนีระเบิดเราเนาะ
เหี้ยข้างบนมีอีกทีนึงเพื่อน โอเคเพื่อน เพื่อนผมรับรู้ เพื่อนผมรับทราบแล้วไปเล่นกันเลยเพื่อน โอเคเพื่อนปลาเราครบ โอเครอบนี้เราปลา หุ้ย มีสวนมีสวน หุ้ย เชี่ย โอ้ตีใหม่มาคนดู
小心点啊！就反正小心点吧，有可能又来一个人。
เพื่อนรู้งานอยู่ ว่าถ้าปล่อยอ่ะยาว มันตายแล้วเหรอเพื่อน ยังดิมันจะตายได้ไงอ่ะ สวย โอ้ยตี้ไหนมันชนกันด้วยคนดู โอ้แล้วเพื่อนกูได้ไนท์สามหัวแล้วมั้งนะเพราะว่าที่เรายิงไว้เพื่อนก็ได้ไปอีก ไหนเหอะโอ้ผ่าตัด เอ็นอยู่ข้างๆหู
发现敌情。
รอไปดิ โดนดอกนี้ไปรอไปดิ เออ เชี่ยตอนนี้เจอไนท์สามตี้อะคนดูคือเขาตีกันอยู่แล้วแล้วเราก็มาตีเขาอีกทีนึง สรุปแล้วเท่าไหร่วะเนี่ย สรุปแล้วเท่าไหร่วะ สรุปกี่ตี้นะ
โอ้ไม่ใช่ โหเพื่อนฟาร์มนานขนาดนี้ ให้เราได้แค่นี้จริงเหรอวะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไฟล์คลิปมันไม่เสียก็น่าจะมี อี พี สาม อี พี สี่ มาต่อต่อกันเลยนะครับทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ว่าไฟล์มันเสียนะเพราะงั้นผมเป็นการกู้ไฟล์เพื่อที่จะมาตัดลงนะถ้าเกิดว่าอะไรมันแปลกๆไปหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่ามันคือการกู้ไฟล์กลับมาตัดใหม่นะครับผมนะเออก็บอกเลยว่าโคตรยากนะครับทุกคนแล้วก็ผมก็คัดมาแค่เกมที่มันมีอะไรจริงๆนะครับซึ่งบางเกมก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นใน อี พี นั้นๆเนี่ยมันก็จะมีเกมที่เป็นไฮไลท์นะครับแล้วก็เกมที่ปูเนื้อเรื่องหรืออะไรเงี้ยคือมันมันเป็น story นะครับคือผมทำให้มันเป็น story นะครับซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้เป็น story นะครับก็คือผมเอามามัดรวมให้เลยนะครับเอาเกมที่มันมีอะไรมาให้ดูแทนนะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ถึงสามร้อยไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับที่เกิดว่าที่ที่คลิปเนี้ยมันไม่ถึงสี่สิบนาทีนะครับซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันถึงแน่ๆแหละแต่ว่าพอผมมาคัดดูอีกทีเนี่ยไอ้แค่มันไม่ถึงว่ะทุกคนเพราะว่าคลิปที่มันมีอะไรจริงๆเนี่ยมันมันแบบมันมีแค่เนี้ยทุกคนอันนี้คือคือที่มันแบบได้ยิงได้มันได้ได้แบบออกเยอะหรืออะไรเงี้ยคือผมเอามัดมามัดรวมมาให้แล้วนะครับก็คือได้แค่นี้นะครับทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าอยากให้มีคลิปเซิร์ฟจีนอีกล่าในเซิร์ฟจีนอีกเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ถึงสามร้อยไลค์กันด้วยนะครับผมนะก็เจอกันคลิปหน้าผม see you again next time ครับผมบ๊ายบายครับ